สตรีมไม่หรอเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็สตรีมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะ ไม่ต้องห่วงใยอะไรกันเลย แต่ตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ คือ เศร้าใจสำหรับเกม เดี๋ยว อะไรเนี่ย อ้าว ค้างเฉย เย็ดเข้ โอเค หายแล้ว สิ เปิด อ้าว กดโฆษณาอีก ไม่โหลด ไม่โหลด แล้วเกมอะไร โอ้ สิ อะไรยัง โอ้ย ไหนอะไร ไหนอะไร แชร์ ใครดูครับ ใครดู ใครดูคอมเมนต์มาเลย ใครอยู่ในกู ใครกำลังดูนะครับตอนนี้นะ ตัวกับลิ้นมันพันนะ ส่งมาเลย ตอนนี้สตรีมอยู่ สวย บอกเฉยๆ เอาเข้าแล้วนะจ๊ะ โอเค บัง พัง เดี๋ยว ไปเสร็จไปอยู่ก่อน เดี๋ยวค่อยเปิด ไปเข้าเลยไหมครับ มาดูเล่นเลย เล่นเลยสิ เล่นเลย นี่น้องชาย ดีครับผม ดีครับ อ้าว ดีครับ โอ้ นี่น้องชาย ดีครับ คุณนิก นิกกิ๊กกัน แต่อ่านไม่ออกไง FC ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว คุณชื่อมึงอะ มึงใคร กูรู้ คุณชื่อมึงนะเว้ย FC แค่ครับ โอ้โห คุณชื่อวะ เออ ใครไม่รู้ คุ้นๆ แต่ว่าจำไม่ได้ ช่างมัน ช่างมันเถอะ จำไม่ได้อะ ลืมแล้วอะ เล่นในเดอร์เกมของเราเอง พอเล่นในเดอร์เกม ที่ผมเก็บมาตลอดชีวิต จะได้ไปปล่อยในสตรีมนี่แหละเลย ผมดูฝีมือผมด้วยนะครับ ทุกคนดูฝีมือผม ทุกคนจะเข้าใจว่าผมนี่เอิด ใครวะ ไอ้เหี้ย เป๋แน่นอน ไม่ใช่ มา เอ้า อ้าว เดี๋ยว แล้วเนี่ย เล่นกับปูลีหรือตี ใคร อ๋อ ร้อยแล้ว เซิร์ฟ โอเค เซิร์ฟมีปัญหา เล่นเซิร์ฟอื่นก็ได้ เซิร์ฟบั๊กสไลด์สัตว์ ทีวีอ่านเข้าใจยัง นิกกี้ โอเค อ่านออกแล้วครับ คุณไม่บอกผมก็อ่านออกครับ เออ อย่าดีกว่า เดินทื่อไปเดี๋ยว นิกกี้กรุงทีวี อ่านออกเข้าใจยัง อ่านครับผม คุณนิกกี้กรุงทีวีครับผม ดีครับ คุณจะเล่นด้วยกันไหม ถ้าคุณเล่นก็เข้ามาได้เลยนะครับ เซิร์ฟไปเนี่ย เซิร์ฟอะไรดีวะ เซิร์ฟไปเนี่ย เนี่ย ใครจะเล่นก็เข้าได้ครับ แต่เซิร์ฟเนี่ย นี่เลย เซิร์ฟเขียนยังไงวะ IP เนี่ย USSNATION.NET โอเคส่งไป นี่คือ IP พอร์ตก็เหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนเลย โอเค นะใครจะเล่นก็เข้าไปได้เลย ใช่โอ้ปิด เข้าเดเตอร์เกมทำไมเนี่ยเมื่อกี้ก็บั๊กอยู่เนี่ย เดี๋ยว โอเคมาแล้ว เซิร์ฟนี้ไป มีเซิร์ฟไปเล่นอยู่นี่วะอ้าว เชี่ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เราเล่นไม่ได้อะเมื่อกี้เมื่อเช้าเมื่อตอนบ่ายก็เล่นอยู่เนี่ย เข้าอีกครั้งดิ อ้าวเจ้าหัวแม่งจะขายวอลก็ได้เหี้ยเอ้ยวันนี้จะมาเล่นเป็นรอสักหน่อยก็เล่นไม่ได้ เล่นได้ พูดไปนะพูดจ้าก็เล่นได้อยู่ไม่รู้อะ เซิร์ฟเหี้ยอะไรเล่นได้มั้งเนี่ย เล่นเซิร์ฟข้างบนก็ได้สกายวอลก็ได้เว้ยนะ พูดอย่างกันเล่นได้นี่คุณดูถูกผมใช่ไหม เกมแบบจีนายซีนายเล่นไม่ได้หรอก อ๋อ ไม่นะไม่ได้เล่นกับใครเล่นคนเดียว เบื่อจริงเลย ตัวเดียวเดียวได้ มาโซโล่ เราจะมาเล่นโซโล่กันนะครับ มาเจอ ย่อ ฮะ เออพี่ไปดูผมก็บูแล้วพี่คนดังอ่ะตัวหนังเปล่าวะอ้าวไม่เอา มาเก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวพี่ดูผมแล้วครับพี่ไม่เคยฝีมือผมจริงๆแล้ว พี่จะเห็นว่าไปบุ ขึ้นยังไงเนี่ยเอาอยู่ดิ มาเดี๋ยวพี่จะเห็นว่าฝีมือผมเนี่ยมันระดับพระเจ้า หรือเปล่าวะ เดี๋ยวพี่จะรู้ต่างมันขึ้นลำบากจ้ะวะ มาก่อนเลยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวตะนูมีเดี๋ยวว่าลูกมันไปไหนอ่ะ ไปขโมยลูกไป เอาแตกเฉย เอาไม่ตายได้ไงอ่ะโอ้ โอ้ โอ้ my god มันไม่ตายพี่ เปลี่ยนไหมมันไม่ตายอ่ะพี่เฮ้ย มึงตีไปกี่ตีแล้วไม่ตายเลยเหรอวะ อะไรเนี่ย ไม่ตายได้ยังไงกัน ทำบ้าไปแล้ว ใช่ช่องแต่ไม่ได้ใช่ได้ เดี๋ยวตามมา อุ้ยอุ้ย พี่พูดอะไรผมไม่เข้าใจได้ว่าผมก็บุกก่อนแล้วกัน ไม่เดี๋ยวคิดจะบุกจะเป็ดมีก่อนแล้ว ปุ๊บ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  จะนี่ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ต้องหนีไปทำไมเนี่ยผมไม่ชนะสักครั้งนี้เนี่ยทำไมผมโชคร้ายอย่างนี้วะ นี่ปีหนีตีมาไม่รู้เลยเนี่ยหนีตีมามาดูต้องใช้ โอ้โหนี่ปีแอบหนีมาเลยเนี่ยทำไมปีช่วงนี้ พี่ชั่วมากผมขอรับคำ เลยนะ แล้วที่มารูปช่องกูด้วยหรอวะจะไม่สนหรอก นะเสร็จแล้วมันมีแค่นี้เหรอ เนี่ยมีอันเดียวอ๋ออยู่นี่นี่มองเกือบไม่เห็นวางไว้แล้ว เกือบมาใส่กรอกก่อน ไอ้กดไหมนะ คน เออคนนั่นแหละมันก็ยังไปไหนนี่คนแล้วแหละ อ๋อเขายังไม่ได้ เดี๋ยวพี่ดูไว้โบจะชนะได้ ไม่ใช่ว่าไปอย่างเดียวไม่วันหรอก ฮึบ จุ๊บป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 ุ๊บ ดิ เออชนะแล้วโว้ย ในที่สุดฉันก็ชนะแล้ว เออเห็นไหมพี่สติผม อ๋อไม่อยากพูดเยอะเออใช่ผมโหดนะครับเออ ทุกคนก็น้องๆก็ดูออกครับ ผมโหดไหมครับ ว่าพี่แล้วตัวของพี่เราจะอยู่ทำไมวะ โอ้อะไรอ่ะ ข้อมันไม่ใช่ปิดปวดพี่แหละตอนกับพี่แล้วจะอยู่ทำไมวะเออว่ะคุณจะไปลงทำไมวะจะไปยองพี่ มึงซื้อเนี่ย อืม เอาอ่านอยู่เฉย อะไรอะไรอะไร ดีได้จริงเหรอ ได้จริงเหรอ จะกลัวจริงเหรอป้ามึงดูนี้ นี่มึงดึงนี่นี่ กึ๊บ อ้าวแต่ก็ โอนไปละพี่ผมโอนไม่ดูไว้เฮ้ยอย่า ไอ้พวกไม่เก็บกันใครหรือว่าไอ้พวกแอปเปิลเนี่ย แล้วกี่คนแล้วเนี่ยเหลือ สองคนเอ้ยหนึ่งหนึ่งเว้ย หนึ่งหนึ่งเว้ยเฮ้ยเฮ้ย หนึ่งหนึ่งแล้วนะ พี่ว่าบุญชนะไหมพี่เน็กพี่คิดว่าบุญชนะไหม พี่ตอบหน่อยพี่คิดว่าบุญชนะไหม พี่เน็ก พี่คิดว่าบุญชนะไหม อ้าวไม่ตอบอีก พี่คิดว่าบุญชนะไหม ดูคนคุณดูก็รู้ว่าผมเป็นใคร คนรออยู่ตรงไหนรอทุกที่อย่างผม อ้าวชนะเฉยโอ้โห วิน เห็นไหมพี่ผมพี่บุกบูตีเดียวชนะเลยต่อดีรออะไรอ่ะ ไหมเห็นไหมพี่นี่ปากเป็นเทพเจ้าหรือเปล่าพูดปุ๊บปั๊บได้ปั๊บเลยเนี่ย ไม่มีสกายวอลเล่นเอ็กวอลก็ได้มามันก็เหมือนสกายวอลเลยเปลี่ยนจากเตียงมันไขแค่นั้นใช่ไหมพี่ ไม่วาร์ปอีกอ๋อไม่ได้กดอ๋อ กดเทพอร์ตเอ็กวอล โซโล่พอไปเล่นคู่เว้ยสายเดียวแล้วพี่ละ อ้าว คืออะไร อ๋อสกายวอลอีกอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันจะเล่นเอ็กวอลตรงนั้น มันสกายวอลได้ไง เอาว้าวว้าวร้อยเน็ตร้อยยังไง ไป อ้าว เดี๋ยวเอ็กวอลเป็นอย่างนี้เหรอวะเพิ่งรู้เนี่ย ครั้งแรกที่คือครั้งแรกที่เล่นอย่าด่าผมว่าควายนะพี่อย่าด่าผมว่าควายเลยครับ ครั้งแรกที่ผมมันเล่นเองนะครั้งแรกที่มันเล่นเอ็กวอล อย่างนี้เหรอวะ ไม่เข้าใจไว้ แค่ไม่เข้าใจอ่ะ เอาไปสายอะไรดีเอาสายแท้งดีกว่ามา สาย คืออะไร อ๋อคืออะไรไม่รู้ยังไม่สนยังไม่สน โอ้ยโอ้ตัว โอ้นี่ขายฉันอยู่เนี่ย แล้วอะไรขายฉันนะเว้ย เล่นเดี๋ยวเล่นตายเลย อ๋อ อะไรคืออะไรเนี่ยอ่ะคืออะไรวะเอาเนี่ยบอก ไป ขันไก่ก่อนนั่นแรกไม่กันจะตายหาแน่ไก่ฉันเนี่ย ปับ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 เอา ไม่ คนดังมาดูฉันก็ต้องทำเท่ๆไปก่อน ความธรรมดาไม่เป็นต้องโดดว่างเว้ย แค่นี้น่าจะตัวแล้วบัสซิด สีแดงไม่อยู่โอ้ยสัตว์ มึงมาวางทำไมวะเมื่อกี้จะได้เล่นอะไรเวน ดาบก่อนเลย ดาบอะไรเนี่ยเอาดาบเอาดาบไม้ก่อนก็ได้เอาได้อะไรเอาดาบก่อนก็ได้ พูดคนเดียวเนี่ยฉันพูดคนเดียว จะฆ่าทำไมแล้วมันเป็นเส้นอะไร อ๋อครับอะไรไอ้เจ้าหัวแม่ง ออกไป สองมาก่อน ซื้อทำไมเนี่ย เล่นเลยเล่นเลยอย่ารอช้า โอ้ย มันขันหรอวะเนี่ยมันขันหรือเปล่าเนี่ย ยอมแพ้แล้วใช่ไหม แต่มันไม่ถึงยอมแพ้แล้วฉันคือสิ่งที่ฉันคิด ไม่ใช่ขันแบบนี้ตายเลยมึงอ่ะ บอกติดอีก โอ้ย แล้วว่า ตังดีๆไม่ไปแล้วกูนะควายเองนี่ว่ะ ข้าวปลา ฟันปลา ดูความคล่องผมพี่ดูความคล่องผมเนี่ยเอวพลิ้วอย่างไฟเยอะ พี่เล่นคอมผมเล่นมือถือเอาดิ ไล่ต้นไม้อีกแล้วมึงอะตายหรือมึงอะ คนนึกว่าตายแล้วสัตว์ ตายแล้วมึงอะฮ่าฮ่า จบตายเลยฉันเนี่ย ต้องมาจากไหนวะเมื่อกี้ฉัน ไอ้ชิบหายแล้ว ตอบอ๋อตอบอยู่นี่เองโอ้โหหาไม่เจอ หาก่อนเลยเวรตายเลยนะ สักชิ้นก็พอ เอาก่อนเลย เอานี่ก็ได้เอา เลยนะ เนี่ย อุ้ย แต่กูถอกอะไรตายกันเนี่ย ก็ไม่นะเจ๊ยังอยู่แบบ ในกระเสือมันโถเกมแกนี่ก็โคตรแล้วนะ ฟ้าร้องยังไงวะเฮ้ยฟ้าร้อง เดี๋ยวเอาที่กดก่อนเลย ไปร่อนเนี่ย ครับอันนี้ก่อน เสียงแรกนะ โอ้ชิบหายแล้วจะรอดไหมเนี่ย ไม่ลองไม่รู้อ่ะ อุ้ยไปเล่นเสร็จแล้วโอ้ย โอ้ยไอ้เวน ยอมตายว้า กลับเลยเนี่ย โอ้โห โอ้ยเฮียเย็ดแม่ เบียดเรื่อยๆเอาดิเบียดเรื่อยๆเอาดินี่เอา กดเมื่อกี้เผลอกดย่อไปพ้นเลยก็คือเอาไอ้ดิเข้าดิไปดูจะไปฟังเลย โอเคโอ้ฟังชวนแม่งเลยพี่ พี่ว่าเอาจริงแล้วมันดูผมเนี่ยพี่น่าจะเอาจริงเลยเพราะผมไม่ก็มีใครไปดูเลย มีสองคนนะเมื่อกี้ คุยกับพี่ก็สนุกดีอะ เฮ้อ มา ฉันขอนะเพื่อนนะ เย้ย ชุบชุบชุบเอาหมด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  ขาดอะไรแล้วมากูเล่นนี่ก่อนเลยไม่มีอะไรเลยตัวมึงอะมีแค่ดาบมา มาดิ จะหนีไปทำไม แกก็ตายอยู่แล้วแกจะหนีทำไมล่ะ เฮ้ย What the fuck มันบินได้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวมันบินได้ยังไงใครรู้ตอบหน่อยใครเล่นซื้อนี่บ่อย ยังไง อ้าวแตกเลย มันลอยอ่ะโอ้ เกินไป ตัวเนี้ย พูดเรื่องหัวเราะไม่อยากเล่นเลยนะข้อห้างหนีสตรีม แม่งโคตรปัญญาอ่อนนะเฮีย ไม่จะไปเล่นกลัวว่ากูไม่เก่งด้วยอย่าเล่นดีกว่า เดี๋ยวเจอใหม่เลยเมื่อกี้สัตว์โปรยเฮียโปรยสัตว์แอคเกอร์โปรยได้ยังไงก็ไม่รู้ นั่นแหละนะเว้ย เอาชุบของเริ่ม ไปกันเลยผมลงไปกันเลย ฆ่ากันไม่ได้เนี่ยโอ้ยเราตอนนี้ฆ่าได้นะมึง อุ้ยเล่นแม่งเลยสัตว์ ตายมึง ตีมึงก็ตายเนี่ยแตกจริงเลย เฮ้ยผมฆ่าไปแล้วตัวนึง ยังไงดิ ยังไงมึงอะยังไงอะโอ้ยชน เดี๋ยวฟิวเลยเมื่อกี้ ยังไงมึงไงยังไงยังไงอะยังไงล่ะจ๊ะยังไงล่ะจ๊ะติดมุมอย่างนี้ จะรอดหรือเปล่ามีแค่จุดเดียวนั้นกระจอก กูเต็มเซตของมึงเว้ย โอ้ยสัตว์ตีไม่ถูกมันอุบไม่ได้ไอ้มันจู้เก่งจังวะ อะไรค่ามากพี่ผมบอกกอกัน อุ้ยกดอะไรค่าจริงๆเว้ยพี่มันอะไรค่ามาก โอ้ยเหี้ยตองโคตรกากเลยพี่ โอ้โหรู้มาครับไม่มีปัญญาต่อหนึ่งอ่ะโอ้โหใจวิตีหมามูอ่ะ ผมรู้ว่าอยู่ที่หัวทองเพราะผมเจอแต่ทองเลยนะสายทองแล้วสายเหลืองแล้ว โอ้มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยล็อกกันหรือเปล่าเอ้ยกี่แล้ว ผมบอกเลยนะการแสดงของผมเนี่ย เศร้าหรือดราม่าหรือดีดกับพูดกันเนี่ยผมแสดงมาหมดแล้วใช่ไหมพี่ ที่เดี๋ยวผมสงสัยพี่ถามทำไมว่าผมมีการแสดงพี่ถามทำไมบอกมาหน่อย พี่ถามทำไมการแสดงผมเนี่ย ถามบอกหน่อยบอกมาหน่อย ตอบมาหน่อย จุ๊บมาดิ ยังไม่มีเด็กไม่มีโอ้มาตอนนู้นมาอ้อม บอกเลยนะ ไม่มีไม่ใช่ดาบอินดี้แรงกว่าทองมึงบอกอะพี่บอกตอนนู้นอะ ดาบไม้ได้เจอแล้วสวยพี่สวย ไอสัตว์วิ่งยุ่งไอ้เหี้ยตัวนี้มันของมันเต็มชุดเลยเวทแม่มึงเอ้ย ไม่ไหนมึงข้าวก่อนนี่มึงอะยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ยังไงโอ้ยเอ้ามันตามได้มันตามถึงได้ยังไงกัน อ้าว โอ้ Holy shit กูเป็นแดนแล้วหัวร้อนแป๊บหลับแล้วพี่ โอเคมันใช่ดาบอย่างนี้แต่ว่าไม่มีตัวประตูไอ้ผัวมันนะเออ ไม่โหลดภาพไม่โหลดวะเนี่ยเฮ้ย อ๋อกูกดอะไรเมื่อกี้ไม่ได้กดตั้งใจกดมันออกไปเลยมึงไม่ได้นั่งกดก็สไวฉันเกม survivor เกมในสุด พอถึงวันนี้ฉันก็เกลียดมัน ซื้อแล้วไม่ได้เกมหรอกเราไม่ได้เกมสนุกกว่านะเออ ไม่ได้เกมวอลไม่ได้วอลเนี่ย แน่น่าสนุกกว่านี่สนุกใช่ไหมพี่ไปสนุกไหมอ่ะเออ เหงาแล้วนี่เหงามากเลย เหงามากเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งยางอ่อนเราจะมาเล่นแบบมีลูกผู้ชายที่ดี ตัวไปไหมเว้ยก็เตยเกอะไร คืออะไรอ่ะ เทียนที่ อ๋อนี่เทียนที่ฮีฮีฮี อ้าวคุณเพื่อน อ้าวจบแล้วโคตรเร็วอ่ะ เอ้ยโอ้โห อ๋อตกสีอะไรเขียวอ่ะ เขียว คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ เฮ้ยนี่ คืออะไรวะกูเล่นไม่เป็นอ่ะ อะไรนะคืออะไร หยุดหยุดอย่าทำฉันเลย เอ้ยเออดีว้าย ไม่ตายได้ไงไม่นานดูดิรอดได้ไงนั่นมันอยู่ไหน มันตายหาแล้วนี่วะ บอกว่าจบแล้วนะไม่จบโอเคสวย อะไรอ่ะ อ๋อของมันจะหา เฮ้ย ว้าว คนแรกเลยกู What the fuck อะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะ ไม่เล่นแม่งแล้วไปละ โหลดตัวเกม Minecraft GE มาเล่นดีกว่าวะ GE G J E คืออะไรมันครับ G E คืออะไรครับพี่บอกหน่อย อะไรละเอียดคืออะไร โหลดตัวเกม Minecraft JE มาเล่นดีกว่าวะ JE What the fuck ผมรู้จักแค่ BE กับ BC JE คืออะไรพี่ บอกหน่อยขอคำตอบผมไม่รู้เลยไอ้ JE G E กับพี่คืออะไร ตอบไหนพี่ตอบไหนพี่นายตอบไหนพี่นายตอบไหนสิตอบไหน อืม
อ่าก็ลอกไม่ไอ้มันวิ่งมาแต่เราปิดตู้
โอเคผมไปละบายพี่วันนี้ผมหยุดเตรียมตรงนี้นะครับ เออ ลาก่อนซีโอเกน25 นาทีบอเพราะผมไม่ค่อยมีเวลาเยอะนะเออ เออพรุ่งนี้ลงคลิปอะไรดีวะพรุ่งนี้ทำคลิปอะไรดีพรุ่งนี้ทำคลิปเบสบอลแล้วกันเออวันนี้ผมขอลาวันนี้ไปแล้วจ้ะ แน่ใจที่เที่ย